นางฟ้าครับใจนางฟ้าไม่ได้เรียกเจ๊ใหญ่ไทยแคทว่าเป็นนางฟ้านะคะ แต่พวกเราจะเรียกท่อไอเสียของรถตระกูล Honda Civic Honda CRV หรือว่า Honda Accord พวกเนี้ยพวกเราก็จะเรียกกันว่าเป็น Honda นางฟ้านะคะ ด้วยลักษณะของเขาหรือว่าค่าตัวของเขาค่อนข้างจะสวยแล้วก็จะสูงนะคะ เขาก็เลยได้ฉายาว่าเป็น Honda นางฟ้านั่นเองค่ะ ลักษณะท่อไอเสียก็จะเป็นดั่งตาเห็นนะคะ ผิวเรียบเปลือกชั้นเดียวแบบนี้นะ แล้วเขาก็จะมีหลาย ๆ บาร์โค้ดอีกแล้วนะ บาร์โค้ดก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวหนังสือเล็ก ๆ นะคะ2 3 2 3 2 3 ตัวสุดท้ายนะคะ ดังเช่นตัวอย่างตัวนี้จะเขียนคำว่า K5 นะคะ ค่าตัวของ K5 ก็จะอยู่สูงถึง 6,000 นะคะ แล้วก็จะมีคำว่า LX บ้าง Y4 บ้างนะคะ ก็จะมีค่าตัวตั้งแต่ 4-5 พันจนถึงหมื่นกว่านะคะ ต่อน้ำหนักไส้อยู่ที่2บล็อก2ก้อนต่อน้ำหนักไส้อยู่ที่8ขีดนะคะตัวหนังสือมันเล็กๆเล็กๆนะคะ ก็ขยี้ขยายสายตาหาดูด้วยนะกาบงามๆค่ะนางฟ้า